สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบที่3นะคะ อันนี้เป็นแนวข้อสอบเหมือนกันนะคะ ประมาณ10ข้อพอนะคะ วันนี้ไม่เยอะแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
คอควายสีอะไรครับ
10 ข้อ สีฟ้าค่ะ สีฟ้า
ฟ้าหรือเหลืองที่มีคนบอกว่าเหลือง
เหลืองก็ได้คว้าก็ได้เล่มไหนก็ได้นะคะ
ที่เป็นคอควายอะทับทงใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ10ข้อ 10ข้อนะคะ ลองดูที่ว่า10ข้อได้กี่ข้อ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอเคขยับมา น้องดูจุดในจอเลย เริ่มนะคะ ข้อที่1
ยศสังเกตไป
ข้อที่1
มาเกลือ
อันนี้เป็นแนวข้อสอบนะคะ เป็นแนวข้อสอบทั้งนั้นเลยวันนี้นะคะ
อ่านในปิด
ใครเข้าเรียนขาดทุนไม่รู้นะ ไม่มีใครช่วยใครแล้วนะคะ ข้อที่1 8 บวก 7เท่ากับ
ครับเลย
คิดเลยนะคะ8 บวก 7ได้เท่าไหร่กอไก่15ขอไข่16คอควาย17
เฮ้ยเอา แล้วตบบ้านจะทำทำไม ไม่ให้แล้ว
อ้าวปิดไมค์เลยนะคะ
ไปที่ไหน
เสร็จยังคะโฟกัส
ที่ทำได้อ่ะ
เป็นตัวมากไว้ในใจเลยนะคะ บวกเลยนะคะ
ไม่เล่น
ต่อไปข้อที่2
จะเล่นกับหมอ
6 บวก 13เท่ากับ
ไปช่วงตรงนี้เลยเว้ยล้อแกโอ้ย
6 บวก 13เท่ากับ
สามได้ไหม
กอไก่15
90 20
ขอไข่17คอควาย19
หกแล้วบอกอีกครั้ง
6แล้ว7 8 9ก็น่าจะเป็น 9
คิดเองนะคะ คิดเองนะคะ เอาตัวมากไว้ในใจเลย13ไว้ในใจ
ถ้าดำขอไข่
ใส่ไปอีก6
เนี่ยนี่หนังเนี่ยนี่มาซื้อได้เจ้าขึ้นนะ
เสร็จแล้วยังเอ่ย
ละ
ยังกัด
ได้
เอาเร็วคิดเร็ว
เล่นแล้วก็เอาอันนี้เลี้ยวนี่แปดนี่
คิดนานนะโฟกัสนะ
ไปทำตรงนี้ก่อน
ต่อไป เดี๋ยวกูจะถามคนละข้อนะเดี๋ยวจะถามคนละข้อต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อ 3 11บวก8เท่ากับ
นี่ไง เฮ้ย
กอไก่13บวก4 3 บวก4ได้เท่าไหร่13บวก4
แล้วก็ ไปแล้วก็
13บวก 4ได้เท่าไหร่ไม่รู้คิดเอาเอง
ไม่ใช่
ขอไข่13บวก5
เฮ้ย
คอควาย13บวก6
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวอร์11
เออ
2 2 2แล้วก็เอา11ออก แหละแล้วก็7แล้วก็นี้
คิดในใจนะอย่าให้เสียงเข้ามาในที่คุณครูอัดนะ
ข้อ3 11บวก8
เอาให้คิดให้เวลาคิดข้อ3
เท่ากับ
ให้เวลาคิดนานๆหน่อยข้อนี้
8
11บวก8 11 8เท่ากับ
เท่าไหร่
เข้า
1บวก8เป็น
1บวก8เป็น9
ก็ทำยังไงก็
ขอควายขอควายขอควาย19 19ไปทำได้เหรอมันต้องใช้ความคิดมากมากมากเลยนะ ไปทำได้ เฮ้ย
ติดนิดเดียว
เอ้ย
11ไว้ในใจแล้วก็ใส่ไปอีก8
ได้หมดเลยเหรอ
ได้ไหม19 19ข้อไหนที่บวกกันได้19แล้วเอง เก่งโอกัสเก่งเอาเร็วโอกัสยังไม่เสร็จดี รอนะรอนะ
16ลบ8 6ลบ8เอ้ย
อย่างเอ่ยข้อ3ยากนะจ๊ะคิดให้ดีนะจ๊ะ
ข้อ 3
ดูที่มีคนเก่งกี่คนห้องนี้ เดี๋ยวเวลาสอบจริงเขาไม่ให้คิดนานนะ เขากำหนดเวลาให้ทำนะคะ คิดนานไม่ได้นะคะ
น่าจะ
นี่แนวข้อสอบครูให้ครูบุญชุบให้คิดนานๆได้แต่ว่าเวลาสอบจริงนานไม่ได้นะคะ
เอาไก่ เอาข้อ
ต่อไปข้อที่4ค่ะ16เท่ากับ8บวกอะไร8บวกอะไรแล้วได้16 มันมีอยู่3ตัวเลือกก10ข9ค
6
8
8
8ไปบวกอะไรแล้วได้16
16เท่ากับ8บวกอะไรได้16
8บวกอะไรได้16น้องก็นับจาก8ไปหา16เลยก10ข9ค8โฟกัสคิดหรือเปล่าน้องคิดหรือเปล่าคิดใหม่เลยจ้ะ คิดใหม่เลย เก่งใช้ได้โอเคเก่งใช้ได้โอเค ผ่าน สองคนนี้ดูเร็ว คิดนานคิดนาน คุณครูบอกว่าให้นับจาก8ไปหา16โอเค ได้ยังโอกัส อยากมาใกล้ๆเลยเอาดูเร็วๆ โอเคยังเก่งเลยต่อไป สู้ๆนะคะสู้ๆดูที่ต่อไป ต่อไป ต่อไปนะคะ อ้าวต่อไปอะไรไปบวก4แล้วได้15อะไรไปบวก4แล้วได้15คิดเองนะคะก11ข12ค13ไปบวกแล้วมันได้15อะไรไปบวกได้15ก11ข12ข13เอานับเลยนะคะนับเลย เก่งโอเก่ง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  นี่ก็เหมือนกันคิดหรือเปล่าโอกัสนี่ เอาเร็วบวกเองทำเอง เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวจะถามวิธีคิดคนละข้อนะเตรียมตัวไว้เลยนะคะ โอเคต่อไปข้อที่6ข้อที่6 7ไปบวกอะไรแล้วได้19 7ไปบวกอะไรแล้วได้19 กอไก่13ขอไข่12ขอควาย11ข้อ5ยังไม่คิดดีข้อ5ไม่คิดดี เดี๋ยวถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องลงไปเล่นนะพักเที่ยงไม่ต้องลงไปแม่ลง เดี๋ยวมาดู เอาเกณฑ์เสร็จยังคะลูก น้องก็นับจาก7ไปหา19เลย เท่าไหร่เอาเร็วนับเร็วๆ น้องนับจาก7ไปหา19เลย อ๋ออันปันถูกแล้ว ดูอันปัน โอเคนะคะ ยากนะยากนะเดี๋ยวคนละข้อนะคนละข้อ เดี๋ยวคนละข้อต่อไปข้อที่7ข้อที่7ค่ะ ข้อ7 18เท่ากับ4บวกอะไร18เท่ากับ4บวกอะไร4บวกอะไรแล้วมันได้18เท่ากับตัวหน้า กอไก่10บวก4 10บวก4ก็ได้14 10บวก5ก็ได้15 10บวก6ก็ได้16เอาเลือกอันไหนที่เอาไปบวกแล้วมันมีค่าเท่ากับ18อันนี้บวกกันแล้วได้14 15 16อะไรบวกกันแล้วได้18เสร็จยังคะ เอาคิด ต่อไปข้อที่8ข้อ7เสร็จยัง ต่อไปข้อที่8 13บวก3 13บวก3ก็ได้16อะไรที่ไปอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้และไปบวกกับ6และมันได้เท่ากับ16อะไรเอาไปบวกและมีค่าเท่ากับ ตัวหน้าที่มันค่าเท่ากับ16ก13ข12ค11 13บวก3ได้เท่าไหร่13ไม่ในใจใส่ไป3เป็น10เท่าไหร่เป็น16แล้วเอา อะไรที่มันมาบวกกันแล้วตัวนี้ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมและมันมีค่าเท่ากับ16ก10ก13ข12ค10โอกัสเก่งเอาเร็ว ช้าอยู่นี่โฟกัสนี่เอาเร็ว มันปันยังเก่งเลยเห็นไหมสู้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  อันปันยังคิดเป็นเลย โอเคข้อ7ข้อ8นะคะต่อไปข้อ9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 เอาดูข้างหน้ามีช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็บวกด้วย4ช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็บวกด้วย4เท่ากับ10ตรงนี้10ไปบวก7หาตัวเลขอะไรที่ไปบวกแล้วมีค่าเท่ากับ17เท่ากับตัวหลังก12ข13ค14อะไรที่ไปบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ17เท่ากับตัวหลังก12ข13ค14 10บวก7ก็ได้17และทีนี้4ไปบวกอะไรมันมีค่าเท่ากับ17 บวกได้17นะ10บวก7ก็ได้17แล้ว4ไปบวกอะไรที่มันได้เท่ากับ17ไปบวกอะไร ดูอันปันเสร็จแล้วไปดูอันปันเสร็จแล้วลูกเห็นไหม เร็วคิดช้านี่โฟกัสเราเร็วสู้สู้ ช้าช้า อันปันเก่งอันปันเก่ง ปันเป็นแม่ค้าได้แล้ว ต่อไปข้อ10ข้อสุดท้าย มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่2ช่อง อะไรที่มันมาบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ16กอไก่7บวก7ได้เท่าไหร่7บวก7ได้เท่าไหร่คิดเลยเร็ว7บวก7 7บวก7ไม่รู้ได้เท่าไหร่คิดเอง ต่อไป8บวก8ได้เท่าไหร่คิดเอง9บวก9ได้เท่าไหร่คิดเอง โอเค คิดใหม่เลยอันปันคิดใหม่เลยนะคะคิดใหม่เลยข้อไหนที่บวกกันแล้วเท่ากับ16เอาเร็ว บวกแล้วมีค่าเท่ากับ16ข้อไหนที่บวกแล้วมีค่าเท่ากับ16ไหนดู เสร็จยังลูกเสร็จยังคะ อะไรที่บวกกันแล้วก็เท่ากับ16 7บวก7ได้เท่าไหร่8บวก8ได้เท่าไหร่9บวก9ได้เท่าไหร่ข้อไหนที่2ตัวแล้วมาบวกกันเท่ากับ16เตรียมตัวตรวจนะคะลองดูลองดูนะคะ ลองดู ดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งตอบเท่าไหร่ข้อไหนตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่หนึ่งตอบข้อ
ไก่ กอไก่
หนึ่ง
กอไก่ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งกอไก่นะคะข้อหนึ่งกอไก่ ต่อไปข้อที่สอง
กอ ควาย
คอควาย
ข้อสองข้อไหน
แล้ว นี่ก็เพิ่งเรียนนี่แต่ไม่ได้เรื่องมันเก็บเนี่ยแต่ปหนึ่งเลย
ข้อสองคอควายนะคะคอควาย เวลาคิดนะคะน้องก็เอา 13ไว้ในใจ
อายุได้ลูก อันนี้เจ๊
แล้วก็ นับต่อไปอีก
นี่
ข้อหนึ่งกับข้อสองนี้น้องจำไว้เลยให้เอาตัวมากตั้งนะคะแล้วก็นับต่อไปได้เลยเลขบวกนี้ไม่ยากนะคะ
ทดสอบเบอร์นะ นี่เจอจะได้ผล
ต่อไปข้อที่สาม
อ่า
คอควาย
คอควาย
ข้อสามข้อไหนเอ่ย
ควาย
ข้อสามคอควายนะคะข้อควายคอควาย
ข้อสี่คอควาย
ข้อสามข้อสามนะถ้าไปเจอ
ต้องเรียนเด็กสีดำกันใจตอนนั้น
ลักษณะแบบนี้นะคะ 11บวก8ก็ได้19นะคะ น้องก็เอา13ไปบวกกับ14ได้เท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ต้องบวกให้หมดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อสี่ก็ไปตอบข้อคอควายสี่คอควายนะคะ
ไปค่ะ ตรงนี้ คุณครูครับข้อหนึ่งกับข้อสองครับ
ข้อหนึ่งกอไก่ค่ะ ข้อสองคอควาย ข้อสามคอควาย
โอ้ยกูบอกหมด
ข้อสี่คอควาย
ที่เอาน็อตล็อกไป
ต่อไปข้อที่ เท่าไหร่คะห้า
กอไก่
กอไก่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
ข้อห้าข้อไหน
กอไก่ครับ
กอไก่ครับ
ไก่
ไก่เอา น้องก็นับจากสี่ไปหา15เลยนะคะข้อห้ากอไก่
ข้อหกขอไข่
ข้อหกข้อไหน
ขอไข่ครับขอไข่
ขอไข่7บวกอะไรได้ 19บวก12นะคะ
เราตรงน้ำเลย
พอใส่ตัวเลขแล้วน้องต้องเอามาคิดดูว่าสองตัวนี้มันบวกกันแล้วมันได้19ไหมนะคะ
เอา 19 ลบ 7
ถ้าบวกไม่ได้19สมมุติว่าน้องเอา13ไปใส่ที่มันออกเท่าไหร่แล้ว20แล้วนะคะ
เอา19 ลบ 7ครับ
น้องจะคิดแบบไหนก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่7ข้อ7นะคะข้อ7
กอไก่ค่ะกอไก่ครับ
ข้อ 7
กอไก่กอไก่ค่ะ กอไก่ไก่ครับ
ข้อ7ข้อไหนเอ่ย
กอไก่ค่ะ
ข้อ 7ข้อกอไก่นะคะ ตรงนี้ได้14นะคะ4ก็ต้องไปบวกกับ10 4นะคะจึงจะได้เท่ากับ18ต่อไปข้อที่8นะคะ ข้อ 8ตอบข้อไหนเอ่ย
10 ครับ ข้อ10ครับ
10ข้อ8คอควาย
ข้อควายครับ
ต่อไปข้อที่ เท่าไหร่เอ่ย
9กับ
9ข้อ9
ขอไข่ค่ะ กอไก่ครับขอไข่
9ข้อ 9 ตอบข้อ
ไข่
ขอไข่ เอา13ไปใส่ตรงนี้13นับต่อไป4 13แล้ว14 15 16 17ข้อ9ตอบข้อขอไข่
ข้อ5อะไรครับ
ข้อ5อะไรครับข้อ5กอไก่ค่ะ
ข้อ5ข้อ6อะไรคะ
ข้อ6ข้อ6ขอไข่ค่ะ
ข้อขอไข่ข้อ10ขอไข่
ต่อไปข้อที่10
จบเจอปากนี้
ข้อที่10 7บวก7ได้เท่าไหร่คะ
ขอไข่ค่ะ
คุณครูถามว่า7บวก7ได้เท่าไหร่
14ค่ะ
14 8บวก8ได้เท่าไหร่
16ค่ะ
16 9บวก9
9บวก 9 ค่ะ
18
9บวก9ข้อมีมาให้สองช่องว่าบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ16ก็เป็นอะไรคะ8บวก8นับคะแนนเลยค่ะ
เวลาเลยอื่นเรื่องว่างเกิน ดูได้ไม่
ก็ป๊าป๊าได้.9นะป๊าที่ได้9คะแนน
ก็ต้องจับตรงกลางลูกเออคิดเหมือนพัดก็ไม่ได้จับหัวก็จับตรงกลาง
นับคะแนนแล้วก็ใส่วงกลมไว้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่นั่งก่อนลูกอย่าเพิ่งไป
L
เขียนคะแนนก็
เขียนอะไร บ้านแม่
สำหรับวันนี้นะคะ แนวข้อสอบคณิตนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน